สวัสดีค่ะ ปู่กะย่าน้องอลิสจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนเห็ด ได้เห็ดมาแล้วก็สิล้างแกงซะแล้วบัดเนี่ย ย่าลิสซื้อเห็ดนำเพิ่นน่ะเนาะ ย่าลิสก็สิมาล้าง เอาน้ำใส่กะละมังไว้แล้ว ย่าก็เอาเกลือใส่เด้อจ้ะ 2 ช้อน การที่เราเอาเกลือใส่นี่เฮ็ดให้เห็ดมันดอกแข็งขึ้นเนาะ บ่ให้ดอกมันพัง ดอกใดที่มันบานแล้ว ย่าก็สิมาล้างขูดขี้ดินออกให้เบิด ขายาวๆ จั่งซี้ หวานแท้เด้จ้ะพี่น้อง สิขูดขี้ดินออก บ่ตัดดอกจ้ะ ย่าลิสมักยาวๆ จั่งซี้ล่ะ แล้วเราจั่งสิไปปาดเคิ่งเอา ตอนเราสิแกงเนาะ ค่อยล้าง เสียดายมันฮากยาวๆ จั่งซี้ หวานๆ ตัดถิ่มก็บ่มีประโยชน์ แกงใส่กันเลยจ้ะ ขูดขี้ดินออก ล้าง เอามีดสองคมหรือมีดบาง มีดน้อย มีดหยังก็ได้จ้ะ มาฝานขี้ดินออกให้เกลี้ยงเนาะ ลูบขาเห็ดออกให้เกลี้ยงๆ จ้ะ เราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำเกลือที่เราละลายไว้แล้วนั่นล่ะ เดี๋ยวย่าลิสสิล้างให้แล้วก่อน ล้างออก ลูบออกนำขานำดอก ค่อยๆ ล้างจ้ะ ล้างส่ำนี้ยังบ่พอเด้จ้ะพี่น้อง เราต้องไปล้างอีก น้ำสองน้ำสามพุ้นเด้ ให้มันนั่น จนว่าเรามั่นใจว่าเห็ดเราสะอาดแล้วเนาะ ย่าก็สิเอาน้ำเฮ็ดคือเก่าอะจ้ะ เอาเกลือใส่เนาะ แล้วก็เอาเห็ดที่เราล้างแล้ว มาลงล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ย่าสิแกงเห็ดปวกใส่ผักไส่ คันผู้ใดบ่มักขมกินบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันหวานแล้วผักไส่นี่มันก็ออกจากขม มะระขี้นกอะแหมจ้ะ มะระขี้นกพันธุ์น้อยนำบ้านเราเนาะ ย่ามักออกขมๆ จักหน่อย ย่าลิสก็สิเก็บผักไส่น้อยมาแกงใส่จ้ะ นี่หลังจากเราล้างไปแล้วรอบหนึ่ง ย่าก็สิมาล้างอีกรอบสอง เอาน้ำใส่เกลือคือเก่าล่ะจ้ะ เอาใส่เพื่อว่าดอก เพราะว่าเห็ดย่ามันบานแล้วเนาะนี่ มันอยากบานแล้ว ย้านมันล้างยาก ย่าก็สิเอาเกลือใส่ให้มันล้างง่ายๆ เนาะ นี่ ล้างสองน้ำสามน้ำแล้วเราก็พักไว้ พอมันนั่นสะเด็ดน้ำจักหน่อยเนาะ ย่าก็สิมาปาด ผู้ใดบ่ปาดก็แกงเทิงดอกยาวๆ เลยก็ได้จ้ะ แต่ว่าย่าลิสแข้วบ่ดีเนาะ คาแข้ว ตัดจักหน่อยจ้ะ เห็นบ่ ก็สิมาเตรียมเด็ดผักไส่ ผักไส่ก็เก็บเอานำฮั้วนำสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ ผักไส่น้อยเนาะ มะระขี้นกมันเป็นยาเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดกินได้ก็กินเลย เป็นยาอย่างดีเลย ลวกกับป่นก็แซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ย่าเก็บมาแกงใส่เห็ด เฮาก็ค้างหม้อไว้ ตำบักพริก เผ็ดแล้ว เผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็แล้วแต่มัก แต่ว่าย่ามื้อนี้เฮ็ดเผ็ดจักหน่อย น้ำปลาแดก แกงลาวๆ เฮาก็ต้องใส่ปลาแดกล่ะจ้ะพี่น้อง ปรุงตามรสเลยจ้ะ มักจั่งใดก็ปรุงแบบตามใจไผมันเลย ไอ้รอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็เอาเห็ดลงเลยเด้อจ้ะเด้อ เอาเห็ดลงเลยจ้ะ เอาเห็ดลงแล้วก็รอให้มันนั่นเดือด กะว่าเห็ดให้สุก เห็ดนี่เฮาต้มโดนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นเห็ดป่า เห็ดอันนั้นเนาะ คันบ่สุกก็สิ หาเทื่อมันนั่นเมามันเบื่อเนาะ ย่าฤทธิ์สิบ่ค่อยไว้ใจเห็ดปานใดเด้ อันนี้เห็ดปวกนี่กล้ากิน แต่ว่าต้องเฮ็ดให้สุกที่สุด ต้มให้บักโดนเลย ให้เดือดคักๆ พู้นล่ะ บักพริกย่านี่ก็ทรงสิเผ็ดคักอยู่นี่ เบิ่ง ขอตักฟองออกก่อน มันทรงสิเผ็ด มันเป็นแดงๆ ลอยขึ้นมานี่ ตักจักหน่อยก่อน ตักถิ่มก่อน เทิงฟองอันน้ำปลาร้าเฮาแหน่ น้ำบักพริกเฮาแหน่เนาะ มันลอยขึ้นมาแสดงว่าเป็นฝุ่นนั่นแหละจ้ะพี่น้อง คล้ายๆ คือมันมีฝุ่นนั่นแหละ ก็ตักออก ช้อนออกก็ดี สิได้ซดแซ่บๆ เนาะ ปล่อยให้มันเดือดโดนเติบแล้วจ้ะ ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีพู้นแหล้วล่ะ ของย่าฤทธิ์เฮ็ดเนาะจ้ะ จากนั้นเราก็เอาผักไส่ใส่เลย ผักไส่ย่าฤทธิ์เด็ดไว้แล้ว ล้างไว้แล้ว กับผักอีตู่ใส่พร้อมกันเลยจ้ะ จับมือเดียว กินก็บ่เจกหม้อจักหน่อย หยิบใส่เอา <laughs> ในระหว่างเฮาใส่ผักไส่นี่ อย่าต้มโดนเด้อจ้าพี่น้อง ขมแท้เด้ คันต้มโดน ถิ่มลงปั๊บ เคี่ยตะและตะและจักหน่อยนี่ เฮาก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลย พอมันเดือดเฮาก็ปิดไฟเลยจ้ะ ต้มโดนกว่านั้นขมแฮงกินบ่ได้ค่ะ ผู้มักขมก็สิแม่นอยู่ มักอยู่ แต่ว่าคันขมให้ขมอำลำน้อยๆ นิดๆ ส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วจ้ะ นี่ ตักกินเลย มีหมากผักไส่น้อยนำ ย่าฤทธิ์มักขมนิดๆ จ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปู่กับย่าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ย่าฤทธิ์กับปู่ฤทธิ์ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณและสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า